ตอนแรกว่าจะไม่จัดแล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้ เนื่องจากว่า เกิดปัญหาเรื่องโควิดนะฮะ เราก็ตั้งงบไว้นิดเดียวนะฮะเพราะว่าปกติทุกครั้งเนี่ยผมจะ วางแผนไว้ล่วงหน้าประมาณ 6 เดือน ว่าเราจะทำอะไรบ้าง นะก็ขอสปอนเซอร์ขออะไรช่วย แต่ปีนี้เราตอนแรกเราไม่ตั้งใจจะจัดอยู่แล้ว อีกอย่างผมก็ไม่สบายด้วยนะแล้วเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลแต่พอดีว่า พ่อแม่พี่น้อง ในดอยสะเก็ด ก็โทรศัพท์มาบ้าง เฟซบุ๊กมาบ้างนะฮะ ก็ อยากให้นายกจัดเพราะว่าคนดอยสะเก็ดไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน เพราะว่าหนองบัวลอยกระทงที่หนองบัวเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ก็เลยทนกระแสไม่ไหวนะ เหลือเวลาไม่ถึงเดือนก็ตัดสินใจนะครับตอนแรกผมลงใน Facebook ว่างดจัด เราก็เลย จัด ขึ้นมานะครับเริ่มวันที่ 30 ถึงวันที่ 1 30 นี่ก็จะเป็นการ ประกวด สาวสองนะครับเป็น ชื่อว่าเทพีดวงดี นางงามดวงดีเทพีจับฉลาก ก็ แล้วมีการแสดงของ ทางแม่บ้านด้วยนะครับ แล้วไฮไลท์ก็อยู่ที่ 31 เวลาประมาณทุ่มครึ่ง เราก็จะเชิญ ท่านนายอำเภอ มาเป็นประธาน ซึ่งวันนั้นเราก็จะมีพิธีเปิด ก็ เราจะปล่อยโคม พร้อมกันขึ้นสู่ท้องฟ้า 2,000 ลูกนะฮะแล้วก็จะมีแสงสีเสียง มีพลุมี ทุกอย่าง เหมือนเดิมนะมีที่เราตกแต่งไว้เหมือนเดิมแต่ว่ามันคงไม่อลังการเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเพราะทุกปีเราสร้าง สร้าง อะไรไว้ที่กลางหนอง ซึ่งปีนี้เราเตรียมตัวไม่ทัน แต่ว่าอย่างอื่นเราก็คงทำเหมือนเดิม วันที่31ก็มีพิธีเปิด เราก็จะมีประทีปนะ ตามชายหาดแล้วก็มีลอยกระทง แล้วก็มี ปล่อยโคมขึ้นสู่ท้องฟ้า การแสดงก็จะมีของพี่น้องชนเผ่า แล้วก็วงดนตรีของประเสริฐคณาชาตินะอันนี้สำหรับไฮไลท์ก็คือ วันที่31ซึ่งเป็นวัน ยี่เป็งพอดี ซึ่งเราก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราไว้นะครับก็อยากเชิญชวนคนมาเที่ยวก็แต่งชุดไทย ใส่เสื้อไทยมาก็ยิ่งดีจะดูสวยงามนะเพราะว่าเรารักษาขนบประเพณี ของไทยเราไว้นะครับเพราะว่ายี่เป็งเนี่ยกับลอยกระทงมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าทางล้านนาเราใช้คำว่ายี่เป็งนะมากกว่าแล้วก็เป็นประเพณีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะตั้งแต่ ผมจำได้ตั้งแต่ผมตอนนี้60กว่าแล้วตอนเด็กๆอ่ะก็มีการปล่อยโคม ใครบอกว่าโคมไม่ใช่ประเพณีไม่ใช่ มันเป็นประเพณีของเรามาแต่นานแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นธุรกิจนะแต่ตอนนี้ที่เขาทำมันเป็นธุรกิจรับทัวร์มารับอะไรมาต่างๆก็ ทำเป็นธุรกิจแต่ว่าทางว่านอกเราถือเป็นประเพณีนะครับฉะนั้นเราก็จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเราไว้นะ ก็จะมีการปล่อยโคม2วันคือวันที่1ด้วยนะครับซึ่งวันที่1นี้เราก็ขออนุญาตไปนะแล้วก็จะมีการแสดงบนเวทีก็จะมีของ นักกิติสารแล้วก็การแสดงของ พี่น้องกลุ่มแม่บ้านต่างๆในเขตเทศบาลเชิงดอยของเรานะครับฉะนั้นอยากเชิญชวน พี่น้องประชาชน ในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ได้แล้วนะฮะก็มาเที่ยวที่เชียงใหม่มาเที่ยวที่หนองบัวพระเจ้าหลวงซึ่ง ผมบอกว่า งดงามแน่นอนเพราะว่าเราจัดมาทุกปีนะครับปีที่แล้วนี้เรามีทัวร์จากประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นนะครับมี ชาวต่างชาติเยอะแยะแล้วก็ทีวีต่างชาติก็ มาถ่ายทอดด้วยนะครับแต่ปีนี้ ทัวร์คนต่างประเทศคงไม่มี ที่ติดต่อมาก็มีคนญี่ปุ่น ในที่พักในจังหวัดเชียงใหม่ว่า อยากจะมาเที่ยวนะครับก็เลยอยากเชิญชวนด้วยนะครับผม